นี้เราจะมาปฐมพยาบาล เจ้าโคล่ากันครับนี่เลือดเต็มเลย นี่ว่ามันกัดกัน กัดกันกับพี่มัน ดูสิลูกมา นี่มาดูสิหูสิ นี่นะครับ ไหนพ่อบีบให้เองมามามาไม่ต้องเลีย ไม่ต้องเลียเอ๊ะเนี่ย โอ้เต็มเลยเลือดออก นี่ โอ้เลือดสาดเลย เลือดสาดเลย จะเลียอยู่นั่น เลียขาทำไมล่ะ เข้าหูไงคัน คือว่าหูมัน โดนพี่แอนกัด แย่งอาหารกันไหนนะพ่อยมาพ่อย หูออกเลือดเลยตรงนี้มัน มันบวม ตรงนี้มันบวมต้องดันดันออก ใช่ไหมลูก เลือดออกเลย ไหน มันเป็นหนองออกหูเลยเอ้ยเลือดไหลด้วยเนี่ยเห็นไหม เลือดไหลด้วยครับ เลือดไหลออกหูเลยเนี่ย นี่ฮะเลือดไหลออกหูเลย กลัวมันจะโดนเส้นเลือดมันไป แล้วเลือดมันคั่งอยู่ตรงนี้ไง เลือดคั่ง มันต้องรีดเลือดออก เลือดมันผสมกับหนองไง แล้วบวมตรงนี้บวมมาก บวมมาก ต้องรีดออก เลือดออกหูเลยครับ เลือดออกหูเลย เลือดออกหูเลย ตรงนี้มันบวมนะ ผมจับดูเมื่อวานเนี่ยบวมไม่เลย ลูกรู้ใช่ เลือดออกไปหูข้างในหูเลย หน้ามัน หน้าน้องมันจะหูมันจะตะแคงหูยังไงไม่รู้มัน ตะแคงหูอื้อเหมือนหูอื้อ คือเหมือนโดนพี่มันกัดอยู่ช่วงนี้ โอ้โหน้ำไหลออกหูเลย เลือดไหลออกหูเลยครับเนี่ย เลือดไหลออกหูเลย เลือดไหลออกหูเลย ไม่รู้ว่ามันโดนจุดไหนสำคัญ ขออภัยนะครับไม่มีถุงมือเพราะว่า ไม่ได้เตรียมถุงมือมา โอ้ยัง โอ้ยัง เอ้ยเอ้ย นี่ตรงนี้บวม ต้องรีดออกให้หมด ถ้ารีดออกไม่หมดมันจะ มันจะเป็นหนองอีกไง มันเป็นหน้าแล้วเป็นไงลูกเป็นไง พอยัง ดูน้องอาการไม่ค่อยจะดีนะ นี่เราต้องเอาน้ำล้างหูมาเลยไหมแม่ ล้างไหม
เอาน้ำฟองน้ำนะทุกน้ำเราเช็ดเช็ดแล้วก็บีบออก
<coughs> มาก็จะ ทำการ ล้างให้ <coughs> เฮ้ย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  เลือดเต็มห้องน้ำเลยครับ ตอนนี้เลือดโคล่าเต็มเลย ก็ต้องล้างฮะ เอาล้างหน้าล้างตาก่อน ไม่รู้จะหายหรือเปล่านะครับจะต้อง ซื้อยาเพนิซิลลินให้กินนะครับ จะดูอาการก่อน คนพี่แอนกัด เก่ง นี่ก็คือโคล่านี่กัดกับแพนต้านะตอนเด็กๆกัดกับพี่เม่นนะครับ โตขึ้นมาอีกหน่อยก็กัดกับพี่แอนนะครับ กัดมาทุกตัวแล้ว สู้มาทุกตัวแล้ว ให้พ่อดูก่อนพ่อดูก่อน เป็นไงบ้าง อาการ ดู เช็ดเช็ดเลือดก่อนเช็ดเลือดก่อน เนี่ยตรงนี้แหละบวมบวม บวมๆตรงนี้หน่อย ปรับกล้อง ไหนมานี่ดูก่อน นี่ตรงนี้มันยังแข็งอยู่ไหม แข็งอยู่ไหม หายยัง เหมือนหนองมัน หนองมัน หนองมันข้างหนองกับเลือดข้าง เราอาจจะต้องมาเช็ดออกอีกนะเนี่ย เอาไปเยอะแล้ว เอาตัวไปเยอะแล้วมั้ง เอ้ย นักรบยังมีบาดแผลเลยละ เอาละ เอาละออกไปเยอะแล้วเลือดแล้ว เลือดเลือดเต็มเลย เป็นเลือดแบบเลือดผสมหนองอ่ะมันจะ เนี่ยฮะมันจะมีแผลตรงนี้ครับ น่าจะโดนเส้นเลือดทะลุเส้นเลือดหรือเปล่าไม่รู้นะ เลยกลายเป็นบวมตรงนี้ อยู่ด้วยกันยังกัดกันอยู่เนาะแย่งอาหารกันเอง เอ้าดีขึ้นแล้ว เดี๋ยวค่อยกินยา เดี๋ยวค่อยกินยาเพนเมสซิลิน ดูทำหน้าดูทำหน้า